สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ เดินทางมาถึงเรื่องเล่าตอนที่4กันแล้ว เวลาผ่านไปไวมาก เดี๋ยวครูเอจะแชร์ให้ดูนะ เรื่องเล่าเรื่องที่4นะคะ ให้นักเรียนเปิดมาหน้าที่มีข้อ18อยู่ คุณครูจะอ่านเรื่องเล่าให้ฟัง เหมือนเดิมเลยลูกอ่านกี่รอบไหนชูนิ้วซิ ไม่เห็น แต่รู้ว่าหนูรู้ใช่ไหมคะ2รอบ อ่านเรื่องเล่า2รอบ อ่านคำถาม และตัวเลือกเพียง1รอบค่ะ คุณครูจะอ่านเสียงดังๆเลย ฟังจนจบก่อนนะลูกค่อยตัดสินใจตอบนะคะ ไม่ตอบก่อนล่วงหน้านะ เรื่องเล่าเรื่องที่4 เรื่องภูผา เด็กชายภูผาปีนี้มีอายุ7ขวบ ภูผามีน้องสาวอยู่2คนซึ่งเป็นคู่แฝดกันชื่อฟ้าใสกับน้ำใส หลังจากกลับมาจากโรงเรียนภูผาจะช่วยแม่เลี้ยงน้องทุกวัน บางครั้งก็ช่วยคุณแม่ชงนมให้น้อง บางครั้งก็ช่วยคุณแม่หยิบผ้าอ้อมให้น้อง คุณแม่บอกว่าน้องๆยังเป็นทารกแรกเกิดยังพูดไม่ได้ เวลาหิวก็จะร้องไห้ หรือเวลาปวดท้องก็จะร้องไห้ และจะตื่นนอนบ่อยๆ ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่ภูผายังแบเบาะก็เป็นแบบน้องๆ ซึ่งภูผาฟังแล้วก็รู้สึกเห็นใจคุณแม่มากที่ต้องเหนื่อยในการเลี้ยงลูกๆทุกคน คุณพ่อก็ชื่นชมภูผาว่าเป็นเด็กดีที่ช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ได้ ทุกคนภูมิใจในตัวภูผามาก ภูผาได้ฟังคุณพ่อชื่นชม ก็ดีใจจนหัวใจพองโต โอเค ฟังอีกรอบนะคะ เรื่องเล่าเรื่องที่4 เรื่องภูผา เด็กชายภูผาปีนี้มีอายุ7ขวบ ภูผามีน้องสาวอยู่2คนซึ่งเป็นคู่แฝดกันชื่อฟ้าใสกับน้ำใส หลังจากกลับมาจากโรงเรียนภูผาจะช่วยแม่เลี้ยงน้องทุกวัน บางครั้งก็ช่วยคุณแม่ชงนมให้น้อง บางครั้งก็ช่วยคุณแม่หยิบผ้าอ้อม คุณแม่บอกว่าน้องๆเป็นทารกแรกเกิดยังพูดไม่ได้ เวลาหิวก็จะร้องไห้ หรือเวลาปวดท้องก็จะร้องไห้ และจะตื่นนอนบ่อยๆ ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่ภูผายังแบเบาะก็เป็นแบบน้องๆ ซึ่งภูผาฟังแล้วก็รู้สึกเห็นใจคุณแม่มากที่ต้องเหนื่อยในการเลี้ยงดูลูกๆทุกคน คุณพ่อก็ชื่นชมภูผาว่าเป็นเด็กดีที่ช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ได้ ทุกคน ต่างภูมิใจในตัวภูผามาก ภูผาได้ฟังคุณพ่อชมก็ดีใจจนหัวใจพองโต อ้าวนิ้วมารอข้อ18เลยค่ะ ข้อ18คำถามนะคะ จากเรื่องนี้ใครน่าจะมีอายุเท่ากัน กอไก่ ภูผา และฟ้าใส ขอไข่ ฟ้าใส และน้ำใส คอควายน้ำใส และภูผา ใช้ดินสอกากบาทช่องคำตอบที่เราเลือกนะลูกหนึ่งคำตอบค่ะ ข้อ19พี่น้องทั้ง3คน ใครน่าจะเกิดก่อน กอไก่ภูผา ขอไข่ฟ้าใส คอควายน้ำใส ข้อ20จากเรื่องที่เล่า ใครกล่าวชื่นชมภูผา กอไก่แม่ ขอไข่ฟ้าใส คอควายพ่อ ข้อ21สมาชิกในครอบครัวนี้ มีทั้งหมดกี่คน หากนับรวมภูผาด้วย หนูดูเลขเลยลูก ดูช่องกอไก่ ขอไข่และคอควายนะลูก ฟังทันไหมจ๊ะ โอเคอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ยอดเยี่ยมเลย เห็นไหมคะ พอเรามาเข้าสู่สักตอนที่3ตอนที่4รู้สึกว่า จะฟังได้ดีขึ้นใช่ไหม เพราะรู้ว่าคุณครูอ่านโจทย์รอบเดียว คุณครูอ่านตัวเลือกรอบเดียว ก็จะฟังดีขึ้น เพราะว่าจะตั้งใจดีขึ้นใช่ไหมคะ จะได้ทำให้เราได้ดาว โอเค ปรบมือให้ตัวเองอีกรอบนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ เรื่องเล่าตอนที่5จะเป็นเรื่องอะไรเนาะ อยากรู้จัง โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายคุณครูด้วย บุยบุย แล้วเจอกันจ้า